สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายใสก็มาเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ งานของยายใสก็คืองานร้านซักผ้า ร้านซักผ้าเนาะค่ะเนาะ ซักอบรีดมาเป็นลูกจ้างเพิ่นบ่แม่นเป็นเปิดของเจ้าตัวเองดอกค่ะ มาช่วยน้องช่วยนุ่งเฮ็ดจ้าซักผ้า ซักผ้า ร้านซักผ้าเนาะค่ะเนาะ ซักผ้าก็คือซักหมดทุกอย่างน่ะจ้ะเพิ่นเอาหยังมาให้ซักก็ซัก แดดก็ดีเนาะจ้ะมื้อนี้เนาะ แดดดี ไคอยู่ มื้อใดบ่มีแดดก็แย่อยู่จ้ะเฮ็ดงานด้านนี้ แดดท้องฟ้าโปร่งใสแต่ว่ามันก็บ่แน่ลางเทื่อก็บ่ายมาก็ฝนย้อยฝนตกลงมาคือเก่าล่ะจ้ะ ค่ะ งานซักผ้านี่ก็เมื่อยอยู่เด้อค่ะนะบ่แม่นว่าบ่เมื่อย มันต้องใช้แรงใช้หยังเรา จ้ะอดทนทุกอย่างค่ะบ่ว่าเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะเราก็ต้องอดทนว่างานหยังก็เมื่อยหมดงานเบางานหนักใช้แรงใช้สมองก็เมื่อยคนละแบบของเราล่ะเราก็อดทนเอา สิ่งใดมันก็บ่มีได้มาง่ายง่ายดอกค่ะเงินทองก็ได้ ได้มาง่าย ได้มายากหาใช้ง่ายง่ายหมดไวบ่สมหาทุกข์หายากเงินทองก็ได้ มื้อนี้ยายใสก็ถ่ายให้เบิ่งเท่านี้เนาะค่ะนะอาชีพยายใสก็คือซักผ้ารับจ้างซักผ้านั่นล่ะยายใสก็บ่ได้มีอาชีพที่ดีอิหยังดอกเฮ็ดตามนั้นยายใสหาเช้ากินค่ำของยายใสไป ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาติดตามขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ